ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลย Powerpay Powerful Payment นะครับเพจเติมเกมปลอดภัย 100% นะครับเปิดมา 5-6 ปีแล้วนะครับการันตีเลยนะครับว่าปลอดภัย 100% นะครับโอเคสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็มี Facebook นะครับ Powerpay @line Powerpay นะครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว bleach เทพมรณะทุกคนนะครับก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนชมคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเควันนี้ต้องบอกว่าผมจะมาสรุปง่ายๆแบบโคตรง่ายแบบให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับระหว่างอิจิโกะขาวกับปู่ลุงยามาโมโตะเนี่ย เราควรเลือกตัวไหนดีนะครับหรือว่าตัวไหนเนี่ยมันเก่งกว่ากันใช้ตัวไหนดีนะครับตัวไหนเหมาะกับทีมคุณนะครับก็ฟังคลิปนี้แล้วคุณจะตัดสินใจได้เองนะครับเพื่อนๆข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปลุยกันเลยนะครับมาถึงที่อิจิโกะขาวก่อนนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่า ถ้าพูดถึงตัวนี้เนี่ยอิจิโกะขาวนะครับมันเป็นตัวที่เหมือนว่าเป็น damage จัดจ้านเลยเอาง่ายๆนะครับก็คืออิจิโกะขาวนะครับมันตีแรงมากๆพูดถึงความตีเนี่ยไอตัวเนี้ยอันดับหนึ่งไปเลยอะไรทำนองเนี้ยนะฮะก็จะเป็นตัวที่ตีแรงอันดับต้นๆของเกมเลยนะครับอิจิโกะขาวนะครับก็โหดมากๆละกันนะครับการตีนะเน้นของเรื่องการ damage นะฮะ โอเค skill แรกก็ไม่มีอะไรมากครับโจมตีตัวเดียวนะผมจะไม่พูดถึงอะไรรีวิว skill มากนะครับผมเน้นสรุปว่าตัวไหนมันเก่งมีประโยชน์อะไรมากกว่ากันนะฮะโอเค skill แรกมันก็จะทำให้ติดเงียบด้วยนะครับเพื่อนๆ damage ก็ค่อนข้างแรงมากเลยใส่ศัตรูตัวเดียวก็แรงอยู่แล้วที่รู้ๆกันนะครับและยิ่งสนามแบบคนในสนามน้อยนะครับตัวนี้นะครับจะตีแรงขึ้นอะไรทำนองนี้ ส่วน ulti ของมันครับ ก็เหมือนเดิมครับแต่มันพิเศษเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่า ulti ของมันเนี่ยก็คือการโจมตีหมู่ก็โดนทุกตัวนะครับ ulti มันปุ้งกระจุยกระจายทุกตัวโคตรแรงมหาแรงเลยอีหา ulti มันนะ ก็นั่นแหละครับเพื่อนๆแต่ว่า พอ ulti เสร็จนะครับเพื่อนๆมันจะสามารถใช้ skill ได้เลยครับ skill แรกที่เพิ่งใช้ไป โหดไหมโหดนะก็เหมือนแบบ ulti เสร็จปุ๊บใช้ damage รุนแรงได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะโอ้โห หลักๆมันก็จะประมาณนี้นะ damage จัดจ้านมากๆเลยนะครับเพื่อนส่วนสำหรับโซนนะครับ โซนของมันนะครับก็ประมาณนี้เน้นเลือดไหลนะครับติด cri แรงได้ damage เพิ่มเติมนะครับเจาะเกราะ ulti แรงอะไรอย่างนี้ก็ใส่ไปได้หมดเลยนะครับ hit effect ก็ได้นะครับประมาณนี้ โอเคนะฮะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดู ปู่บ้างอธิบายปู่บ้าง ลุงนะครับลุงแกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเผ่ามังกรฟ้าก่อนเลยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าชาวบ้านครับ เมื่ออัพถึง4ดาวนะเน้นย้ำว่าอัพถึง4ดาวนะครับเพื่อนๆ2ดาว3ดาวไม่ได้นะครับ4ดาวนะครับจะมี skill พิเศษครับเพื่อนๆก็คือ มันจะสามารถเปิด ulti ก่อนได้เลยซัด ulti ก่อนได้เลยนะครับโอ้ <coughs> ที่เข้าใจมานะมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆโอ้โหเรียกได้ว่า4ดาวเปิดก่อนอีก และตัวนี้นะครับ skill แรกนะครับมาดู skill แรกของมันก่อนเลยนะครับก็คือปล่อยใส่ศัตรูตัวเดียวนะครับไม่มีอะไรมาก มีโอกาส stun ครับเพื่อนๆมีโอกาส stun นะครับประมาณ 20% ถึง 30% นะครับแล้วก็ มันจะ แบบ ตีแรงใส่ตัวสายแท้งเอาเพื่อนๆ พอมันตีตัวสายแท้งใช่ไหมประเภทสายแท้งอ่ะมันจะเพิ่ม damage แก่ตัวเองเพิ่มอีกครับก็เรียกได้ว่า ถ้ามีแท้งก็คือแพ้ทางปู่นะลุงโหดมากเลยตีตัวแท้งเนี่ย <laughs> แตกเกาะตรงเกาะแตกหมดนะครับฟาดบุ้งบุ้งเลยนะครับโอเคส่วนสำหรับ ulti นะครับเพื่อนๆก็ ulti นี่น่าสนใจมากๆครับ burn เนี่ย 100% ครับ 100% เลยนะ burn ฟังไม่ผิดครับติดแน่นอนติด burn แน่นอนครับใส่ศัตรูทุกตัวด้วยนะครับเพื่อนๆ burn และ1แล้วก็โอเคเมื่อกี้วิดีโอขัดข้องนะครับเพื่อนๆก็ skill ของปู่เนี่ย ulti มันนะครับก็ทำให้ burn ได้ 100% ใช่ไหมแล้วก็ ลดโกรธด้วยนะครับลดโกรธถ้าติดลดโกรธนี่ก็คือถ้าฝั่งตรงข้ามมีแบบตรามังกรนะครับตรามังกรฟ้านะครับก็คือจะไม่สามารถใช้ skill ได้เลยนะครับอันนี้คือข้อดีมากๆเลยนะครับโห ใช้ skill ไม่ได้เลยอะถ้าติด 20% นะถ้าโดนนะโหเรียกได้ว่าโหดแล้วก็มีโอกาสติด stun ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้หลักๆของลุงนะครับเรียกได้ว่าแบบผมก็แบบ ชอบอะ คือแถมแบบซัด ulti ได้ก่อนด้วยนะครับก็แบบเป็นตัวแบบสายแท้งให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับเพื่อนซึ่งตัวนี้เนี่ยโซนประมาณนี้เลยครับ Hit damage เพิ่ม ulti แรงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ โอเคแล้วก็ ผมจะมาบอกว่าตัวไหนดีกว่ากันใช่ไหมเรามาสรุปกันเลยนะครับมันอยู่ที่คุณผู้ชมเลยครับเห็นไหม ผมบอกแล้วนะแต่ว่าส่วนตัวของผมนะครับยังไงนะครับยังไงเพื่อนๆก็ต้องเอา2ตัวนี้นะฮะ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆควรเปิดลุงนะครับแน่นอนเพื่อนๆต้องเอาแน่ถ้า จะเอาอิจิโกะด้วยก็ต้องมีลุง คือมันโหดนะฮะแต่ว่ามันอยู่ที่เราจะเลือกใช้ครับเพราะในอนาคตมันจะมีโหมดต่างๆมากมายนะครับตัวในสนามเราก็จะเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับ เช่น 18v8 นะครับก็มีนะครับในอนาคตก็เรียกได้ว่าโอ้โหต้องมีทุกตัวแหละเอาจริงอ่ะก็ควรเปิดลุงนะฮะ ถ้าแบบผมจะช่วยตัดสินใจไงแบบหลายๆคนคงงงอ่ะแบบเฮ้ยข้ามลุงไปได้ไหมเอาอิจิโกะดีกว่าอะไรเงี้ยนะผมไม่แนะนำนะครับผมแนะนำว่าให้เอาลุงด้วยนะครับซึ่งลุงเนี่ยมันค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับฟังจากด้วยเหตุและผลที่ผมพูดไปนะครับ หวังเพื่อนๆคงเข้าใจกันนะเพราะว่า ดูประสิทธิภาพของลุงอ่ะมันค่อนข้างที่จะซับทีมเอาง่ายๆมันจะแบบเป็นตัวเหมือนแบบ มันไม่ได้โชว์เดี่ยวนึกออกไหมมันจะแบบ support ทีมได้ทั้งหมดนะมันเหมือนแบกได้นะครับอิจิโกะถามว่าแบกไหมแบกได้ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยแบบ มันโชว์เดี่ยวอะไรทำนองเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันเป็นตัวบู๊แหลกคนเดียวอะว่าง่ายๆนะครับทีมก็จะดูด้อยไหมด้อยไปนิดนึงนะครับว่ามีอิจิโกะอะไรทำนองนี่แหละส่วนตัวผมนะเอาจริงๆเลยไหม ลุงครับ ลุงนะ ลุงน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสำหรับทีมผมมากกว่าอะไรทำนองเนี่ยนะครับว่าอยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับแต่สำหรับตัวผมเนี่ย ลุงนะ ก็อิจิโกะก็เปิดนะครับแต่ว่าก็เอาลุงแน่นอนเอาลุงมาก่อนด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะช่วยเพื่อนๆนะครับตัดสินใจแยกแยะกันได้นะว่าระหว่างข้อดีข้อเสียเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกไปเลยนะฮะอิจิโกะตีแรงมากๆลุงก็ตีแรงนะครับแต่ว่ามันเปิด ulti ได้ก่อนเลยบุ้ง แล้วก็ประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมก็มากมายมหาศาลอีกเช่นเคยครับโอ้โหก็ อยู่ที่เพื่อนๆเลือกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ